เจ้าของสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพ สุขุมและเยือกเย็น วันนี้ SAITAME ขอนำเสนอเรื่องราวของอิชิดะ ยามาโตะ SAITAME แหล่งรวมคนรักอนิเมะ อิชิดะ ยามาโตะเข้าสู่โลกดิจิมอนครั้งแรกในตอนที่เขาเรียนอยู่ชั้นป .ห้า โดยอายุของเขานั้นไล่เลี่ยกับไทจิ มีผมสีทอง และมักใส่เสื้อแขนกุดเสมอ และดิจิมอนคู่หูของเขานั่นก็คือกาบูมอน ที่มักจะอยู่กับยามาโตะตลอดเวลา กาบูมอนนั้นมีลักษณะนิสัยคล้ายๆกับยามาโตะ โดยยามาโตะนั้นเป็นคนที่ดูเงียบๆ ในเวลาที่เขากลุ้มใจหรือไม่สบายใจ เขาจะชอบเป่าฮาร์โมนิก้าที่เขาพกติดตัวไว้ตลอดเวลายามาโตะมีน้องชายอยู่หนึ่งคน โดยน้องชายแท้ๆของเขาก็คือทาคาอิชิ ทาเครุหนึ่งในเด็กที่ถูกเลือก แต่สาเหตุที่ทั้งสองคนนั้นใช้คนละนามสกุลกัน ก็เพราะว่าพ่อและแม่ของเขาแยกทางกัน โดยยามาโตะนั้นอาศัยอยู่กับพ่อ ส่วนทาเครุที่เป็นน้องชายก็อาศัยอยู่กับแม่ ยามาโตะนั้นเป็นคนที่รักน้องชายมากๆ ทำให้เขากังวลทุกครั้งเมื่อต้องแยกทางกับทาเครุ ยามาโตะนั้นเป็นเจ้าของสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพ และเขายังเป็นอีกหนึ่งกำลังหลักของกลุ่มเด็กที่ถูกเลือกเพราะดิจิมอนคู่หูของเขาก็สามารถพัฒนาเป็นร่างสุดยอดได้ และยังมีส่วนสำคัญในการล้มเวนอมวันเดมอนและปราบดาร์คมาสเตอร์อย่างพินอคคิมอนและปีเอมอนนั่นเอง นอกจากนี้ด้วยความที่เขาเป็นคนนิ่งๆ เงียบๆและใจเย็น ซึ่งเป็นลักษณะนิสัยที่ตรงกันข้ามกับไทจิแทบทุกอย่างทำให้เขามักจะมีปัญหาทะเลาะกับไทจิอยู่บ่อยๆ ถึงขั้นมีที่ครั้งหนึ่ง พวกเขาทะเลาะกันหนักถึงขั้นที่ยามาโตะต้องแยกตัวออกมาจากกลุ่มเลยทีเดียว แต่ว่าในสุดท้ายทั้งสองคนก็เข้าใจกัน และกลับมาร่วมมือกันเพื่อปกป้องโลกของพวกเขาเอาไว้ ซึ่ง character ของยามาโตะแบบนี้เองก็อาจจะถูกใจแฟนดิจิมอนหลายๆคน ทั้งความเท่และความนิ่งที่เกินวัยและดิจิมอนคู่หูสุดเท่ ใครเป็นแฟนยามาโตะบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันล่ะ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเรื่องราวของอิชิดะ ยามาโตะที่เราหยิบมาเล่ากันในวันนี้ โดยเรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวที่อยู่แค่ใน Digimon Adventure ภาคแรกเท่านั้น มีตรงไหนผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ SAITAME ในทุกช่องทางด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ